มีคนหลายๆคนค่ะเมื่อเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆในชีวิตมองอะไรแค่เพียงสั้นๆไม่ได้มองการไกลว่าเฮ้ยวันนี้เราทำเราอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราอดทนทำเราเรียนรู้แล้วเราตั้งใจอย่างเต็มที่มีเป้าหมายในชีวิตให้ชัดเจนแล้วทุ่มเทกับมันโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จมีการเลือกอาชีพปัจจุบันนี้พี่หญิงอยากจะบอกนะคะว่าเราจะต้องมีสายตาที่มองการไกลให้ออกมีอาชีพไหนบ้างล่ะที่เราทำแล้วปุ๊บเนี่ยมีโอกาสรวยมีอาชีพไหนบ้างที่เราทำแล้วต้องใช้เวลาใช้คนใช้เงินเยอะแล้วความเสี่ยงมากเราควรทำหรือไม่ควรทำโลกวันนี้ค่ะมันเปลี่ยนไปละ โลกวันนี้เปลี่ยนไปเยอะมากไม่มีเวลาให้กับคนที่ไม่จริงจังกับชีวิตไม่มีพื้นที่ให้กับคนที่ไม่จริงจังมีแต่พื้นที่ให้กับคนที่จริงจังในชีวิตเท่านั้นเราลองถามตัวเองดูซิว่าวันนี้เราใช้เวลากับการลองผิดลองถูกเนี่ยมานานแค่ไหนล่ะ10 ปี 20 ปี 30 ปีแล้วเราจะยังคงลองผิดลองถูกกับชีวิตไปอีกนานแค่ไหน ถ้าเราไม่อยากลองผิดลองถูกในชีวิตอีกต่อไปลองมาศึกษาลองมาวิเคราะห์ตัวเราเองดูก่อนสิว่าวันนี้เราทำงานที่มีโอกาสรวย หรือเราทำงานที่ไม่มีโอกาสรวยเลย อาชีพหลายๆอาชีพนะคะปัจจุบันนี้มีโอกาสทำแต่ไม่มีโอกาสรวยแต่งานที่มีโอกาสรวยเรากลับไม่มีโอกาสทำแล้วเราจะหางานที่มีทั้งโอกาสทำและโอกาสรวยได้จากที่ไหนล่ะ โลกมันเปลี่ยนยุคมันเปลี่ยนการตลาดปัจจุบันเนี้ยมันอยู่ในโทรศัพท์มือถือทั้งหมดถ้าพวกเราสามารถพาตัวเองมาอยู่ในโลกที่มันกำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกที่มันกำลังได้รับการยอมรับกันมากและคนเล่นกันเยอะมากใน Facebook เนี่ยพี่หญิงจะบอกพวกเราว่าเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นการตลาดออนไลน์ปัจจุบันนี้มีแบรนด์ในประเทศนี้เยอะมากที่ให้เราเลือกให้เราทำเราลองสังเกตดูซิว่ามีแบรนด์ไหนที่ จริตตรงกับเรา มีแบรนด์ไหนที่การตลาดเหมาะที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จ แล้วมีแบรนด์ไหนที่ขายสินค้าไม่แพงไม่ถูกมากจนเกินไป ราคาเหมาะสมกับสินค้าที่ขาย ถ้าเราเลือกแบบนี้เราคิดแบบนี้ก่อนที่จะลงมือทำหรือทุ่มเททำอะไรบางอย่างเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมี แต่พี่หญิงอยากจะบอกพวกเรานะคะว่าเมื่อไหร่ที่เราทำธุรกิจเราอย่าเรียกร้องความสำเร็จเร็วจนเกินไปบางคนให้เวลากับการทำธุรกิจกับตัวเองแค่1เดือน2เดือนพอไม่ประสบความสำเร็จก็ถอย แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จพวกเรารู้ไหมคะว่าบางครั้งเนี่ยเขาใช้เวลาเป็นปี1ปี2ปี3ปี5ปี6ปีเขาถึงจะประสบความสำเร็จแต่เราอ่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนคนนี้เขาประสบความสำเร็จ มาด้วยหยาดเหงื่อมาด้วยความทุ่มเทแรงกายแรงใจของเขาแต่เรามาเห็นเขาที่ปลายทางแล้วไง พอเรามาเห็นเขาที่ปลายทางเราก็คิดว่าเฮ้ยความสำเร็จเนี่ยมันมาได้ง่ายๆเรามองทุกอย่างแค่เป็นสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเราแต่เราไม่ได้มองให้มันไกลกว่านั้นเราไม่ได้มองให้มันลึกซึ้งกว่านั้นว่าคนคนหนึ่งกว่าจะประสบความสำเร็จมาได้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาผ่านความล้มเหลวมาไม่รู้จะกี่รอบแล้วเราอะเกิดความล้มเหลวมาสักรอบแล้วหรือยังหรือเราไม่กล้าที่จะล้มเหลวเลย แล้วหลายๆคนนะคะปัจจุบันเนี่ย เวลาทำธุรกิจออนไลน์หรือว่าทำธุรกิจอะไรก็ตามแล้วมันมีระบบของการหาตัวแทนเข้ามาช่วยเนี่ย มีหลายๆคนเมื่อมีลูกทีมทำงานประจำก็จะบอกลูกทีมว่าถ้าทำงานประจำอยู่เนี่ย แล้วมาขายออนไลน์ด้วยหรือทำธุรกิจขายตรงด้วยถ้าไม่ลาออกจากงานเดิมก่อนเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีน้อย พอเราไปพูดแบบนี้โดยเรายังไม่ได้ตั้งคำถามกับเขาเลยว่าคนที่เขามาทำธุรกิจกับเราอ่ะเขาต้องการทำเป็นอาชีพ หรือเขาต้องการทำแค่หารายได้เสริมให้กับครอบครัว พอเราตั้งใจที่อยากจะปั้นเขาให้ประสบความสำเร็จด้วยเป็นคนที่มีความสามารถพอเราตั้งใจแบบเนี้ยเราก็จะบอกเขาว่าเฮ้ยคนเราถ้าอยากประสบความสำเร็จอ่ะเหมือนการปีนต้นไม้อ่ะ ถ้าเกิดเราปีนต้นไม้สองต้นในเวลาเดียวกัน พอต้นไม้มันเติบโตมากขึ้นเราไม่สามารถที่จะเอาขาทั้งสองข้างเนี่ยเหยียบบนต้นไม้ได้มันจะต้องเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งสาเหตุของความล้มเหลวที่น่ากลัวที่สุดคือ ขาดการมองการไกลอย่ามองอะไรใกล้ๆอย่ามองอะไรแคบๆการมองอะไรแคบๆเหมือนใจเราก็แคบเมื่อใจเราแคบเราทำอะไรมันก็จะทำแบบเล็กๆทำแบบ ไม่เต็มที่ทำแบบที่เพื่อผลประโยชน์ของตัวเราเท่านั้นข้อที่2คือการที่เราไม่ประสบกับความสำเร็จเพราะอะไรรู้ไหมคะขาดความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่นคนเราเนี่ยขาดความซื่อสัตย์เรื่องเวลากับตัวเองขาดวินัยต่อตัวเองพอขาดวินัยต่อตัวเองเสร็จแล้วปุ๊บบางครั้งหรือหลายๆครั้งเราขาด วินัยต่อการปฏิบัติต่อผู้อื่นบางทีลูกทีมสั่งของหรือลูกค้าสั่งของแทนที่เราจะไปส่งให้ตรงเวลาเราก็พิรี้พิไรกว่าจะได้ไปติดธุระที่นู่นทีเพื่อนโทรมาทีนึงก็ไม่ได้ตรงเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขาดความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่นนะคะ โอกาสที่เราจะรอดโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จยาก วันนี้เราลองตั้งคำถามกับตัวเองดูสิคะว่าถ้าเราอยากจะเป็นลูกค้ากับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราต้องการได้แม่ค้าแบบไหน ถ้าเราต้องการอยากจะมีแม่ทีมสักคนหนึ่งเราอยากที่จะมีแม่ทีมแบบไหนเราตั้งคำถามกับตัวเองก่อนเราชอบใช่ไหมคนที่มีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองคนที่มีความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นเราเป็นแม่ค้าเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขายสินค้าให้กับลูกค้าไปมันคือความรับผิดชอบที่เราต้องมีต่อเขา ใช่ไหมหลาย ๆ ครั้งเราขายสินค้าให้กับใครสักคนหนึ่งโดยที่เราไม่เคย ไปดูแลไปใส่ใจ ติดตามผลกับเขาเลย เพราะเราคิดว่าหน้าที่เราคือขายหน้าที่ลูกค้าคือซื้อลูกค้าให้เงินมาเราให้ของไปคือจบ ถ้าเราทำแบบนี้ค่ะเราก็จะได้เป็นแค่แม่ค้าธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่วันไหนขายไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องปกติวันไหนขายได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ฟลุก ดังนั้นการมีระเบียบวินัยมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและมีความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นนะคะมันจะทำให้เราก้าวไปได้ไกล และมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าที่เราเป็นอยู่ คนประสบความสำเร็จทุกคนจะท่องคำนี้ไว้ในหัวเสมอว่าต้องทำให้เต็มที่และต้องทำให้ดีกว่าคนอื่นเพราะถ้าทำดีเสมอคนอื่นหรือดีด้อยกว่าคุณก็จะด้อยค่าในสายตาทุกคนแต่ถ้าคุณทำ ดีกว่าคนอื่นแล้วสิ่งที่คุณทำดีนั้นมันไปสร้างคุณค่าให้กับคนคุณค่านั้นแหละค่ะมันจะกลับมาหาเราเป็นร้อยเท่าพันเท่า วันนี้ถ้าใครอยากจะประสบความสำเร็จใครอยากที่จะมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนแล้วก็หลักล้านพี่หญิงฝากนิดนึงนะคะว่าจงเป็นผู้กล้า จงเป็นผู้กล้าแล้วนำพาตัวเองไปสู่สิ่งที่ตัวเองฝัน